เอาจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกทุกคนมากเลย <laughs> เราไม่เคยเลิกกันเลย
ข่าวผิดใช่ไหม อืม
อ๋อ
แต่ก็คือด้วยความที่พี่แท็กเขาเป็นคน character กวนๆเนี้ยค่ะเวลาตอบนักข่าวหรืออะไรมันอาจจะแบบ
เออ
อืม
บางคนเขาก็ตีความกันไปอะไรเงี้ย
เป็นเพราะว่าเราไม่
เออ
อืม
ได้ลงภาพนี่ป่ะแล้วพอ
ใช
อืม
พี่แท็กลง่ภาพครบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
อืม
อืม
คิดว่าแบบเฮ้ยเหมือนครอบครัวกลับมา
อืม
ค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงอ่ะไม่
อืม
ที่จริงลิ้นกับฟันมันก็มีบ้างครอบครัว
ครับ
อืม
เนาะแต่ว่าแบบเอาที่จริงเราตั้งแต่คบกันมาเนี่ย ไม่เคยสักครั้งที่จะแบบเลิกหรือ
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดถึงคำนั้นเลยอะ
า
เออแต่ก็
ค่ะ
อืม
มีบ้างที่แบบแยกกันอยู่อะไรอย่างงี้เหรอคะ
ก็ตอนแรกเพราะว่าตอนแรกอะบ้านยังไม่เสร็จคือตัวด้วยตัวห้องก็ยังไม่เสร็จหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อา
อืม
แล้วก็พี่แท็กก็ต้องทยอยขนของด้วยก็จะไปไปมาๆช่วงแรก
ครับ
อืมๆ
จนช่วงหลังๆก็พอบ้านเสร็จแล้วแล้วก็
อืม
ไหนๆก็ไหนๆอะร้านกาแฟด้านหน้ายังว่างอยู่ก็เลยทำ
อืม
เป็นร้านสัก
ร้านสักไปด้วยเลย
อ๋อ
อ่
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคุย
เออ
า
กันไว้ว่าเอองั้นไม่ต้องไปไหนละเวลาทำงานเสร็จอะกลับมาดูร้านเสร็จกลับเข้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
เออ อ
ก็
เป็นอย่างนี้ไป
า
คือเรียกว่าตอนนี้คืออยู่ในครอบครัวเดียวกันเรียบร้อย
ใช่ใช่ค่ะก็
เป็นการผูกมัดคุณสามี
เปล่าเขาอยู่ของเขาเอง
เออ เออ
<laughs> พี่ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ตอนที่คนเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้มีคุยกับพี่แท็กไหมว่าเฮ้ยคนมันเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้วอะไร
อ่า
มีค่ะแต่ก็แบบคือด้วยความที่ตัวเบลเองอะเบลก็ไม่มั่นใจว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเพิ่งคลอดอ้วน
อืม
อืม
ก็อ้วนแล้วบางคนก็มาบูลลี่ว่าแบบเฮ้ยทำไมเมียแทค
เออ
ภรัณยูแบบหน้าตาน่าเกลียดอะไรเงี้ย
อาๆ
เราก็แบบเฮ้ยเราน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เราก็
อืมๆ
อ่า
รู้สึกว่าแบบเอองั้นเธอไม่ต้องลงรูปเราหรอก
อ๋
ก็เสีย self แสดง
ก็เดี๋ยว
อ
ว่าเราก็เสีย self เหมือนกันที่โดน
เออเออเราก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมต้องคาดหวังว่าการเป็นภรรยาแท็กจะต้องแบบ
อา
โอ้โหต้องสวยเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
แล้วตัวพี่แท็กเองล่ะครับให้กำลังใจไงบ้างเพราะกับเรื่องอย่างเงี้ยพี่แท็กก็จะเป็นคนแบบออกมาปกป้องหรือต่อสู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะคือด้วยตัวพี่แท็กเองเขาเป็นคนแบบเอออย่าคิดมากเลยข่าวก็คือข่าวอะไรเงี้ยเออ
ครับ
อืม
อืม
ด้วยความที่เบลก็บอกว่าเออ ตอนนั้นให้นมลูกด้วยมันก็ยัง
ครับ
อืม
อ้วนมันก็ยังแบบแล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้กับหน้ากับอะไรก็ตามคือเบลเป็นคนซีเรียสมากว่าแบบให้นมลูกคือต้องไม่ฉีด
อืม
อ
ไม่ฉีดโบท็อก
อืมื
ม
ไม่ฉีดแบบไม่ทำหน้าไม่ทำเลเซอร์ไม่ทำอะไร
อา
อืมอืม
เลย
เออไม่เอาสารเคมีเอออย่างตอนที่ตอนนั้นที่มีภาวะแบบต้องเป็นคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยมันมี
คือระหว่างอะค่ะ ใช่
อืม
ความเครียดอะไรยังไงบ้างคะ
มันเครียดนะมันแบบ
อืม
มันทั้งต้องตื่นทุก3ชั่วโมงเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมาปั๊มนมมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้ตัวว่าเฮ้ยเราค่อนข้างโทรม
เออ อืมๆ
อืม
อืม
แล้วตัวเขาเองเขาก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้มันก็ดีแล้วอะไรเงี้ยอยู่
อ
เออ
แบบโฟกัสที่ลูกก็ happy แล้วเงี้ยค่ะ
ืม อ่าเนี่ยเนี่ยมุมแบบนี้คือคนไม่เคยรู้เลยว่าพี่แท็กเขามีมุมแบบ
เออ
ใช่ใช่
นี้เออ
อืม
คือด้วยความที่พี่แท็กเขาเป็นคนด้วย character เขาอะเนาะเขา
อ่า
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ใน way ของแบบสไตล์ bad boy
อ่
อาๆๆ
มอเตอร์ไซค์แก๊งๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มานั่งโฟกัสเอ้ยเมียจ๋าลูกจ๋าอะไรเงี้ยมันแบบ
าอ่า เอ
เออ
มันไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ
อ
แล้วกับภาพ
อืม
ก็
ครอบครัวล่าสุดอะครับอย่างเงี้ยเรายอมใจอ่อนให้ถ่ายได้ยังไงครับหรือว่าไงหรือว่าเราโอเคกับหุ่นเราแล้ว
พร้อมแล้วไม่พี่แท็กบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเธอเนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยๆนะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคได้ได้ได้แต่งตัวสวยก็ได้
แจ้งล่วงหน้า เออๆ
อ่า
ก็เลย
งี้ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็คือแบบ ไปด้วยกันใช้ชีวิตเป็นปกตินะ
ไปเป็นครอบครัว
ไปค่ะถ้าเดินตามเจเจเนี่ยจะเจอกันบ่อยมากว่าช่วงทำร้านนี่คือจะต้องไปนั่งแหกแบบแบกของอะไรอย่างงี้กันทุกวัน
คะ เออ เออ
แล้วตรงนี้เบลครับมีส่วนช่วยกับธุรกิจพี่แท็กยังไงบ้างเพราะเห็นว่าอันนั้นก็เป็นที่ของเราอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่คืออันนั้นนะคะเอางี้ในฐานะที่เขาเห็นพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันทำอะไรได้เยอะ
อืม
พี่แทเขาก็เลยมองการไกลว่าเฮ้ยอีกหน่อยอะพี่อยากจะทำร้านสักอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะเป็นสตูดิโอขายเสื้อมือสองขายรองเท้ามือสองอะไรของ
ตีพี่ตี อืม
อ๋อ
เขาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าซอยนั้นต้องคึกคักแน่นอน
อืม
ใช่ๆก็เลยบอกว่าเออไหนๆมันก็ว่างอยู่เป็นปีแล้วก็เลยเช่าเราเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับแล้วเราเป็นพนักงานบัญชีให้กับเขาไหมครับหรือว่า
เราดูแลโดยภาพรวม
เออ
<laughs> เราช่วย support เฮ้ยอะไรแบบสมมุติว่าของวงของไหว้ขาดอีแม่ก็ต้องวิ่งไปซื้อ
อืม
อื
ตลาดนัดให้อะไร
ครับ
ม
เงี้ย
ณตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันถาวรแล้วถูก
อ่าตั้ง
ใช่ใช่ค่ะ
ไหมครับ มันเป็นยังไงบ้างครับครอบครัวมันอบอุ่นหรือสมบูรณ์ขึ้นไหมครับพี่
อ่าตั้ง อ่าอ่า
ที่จริงมันดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่คนข้างนอกไม่เคยรู้มาก่อนแค่
อืม
อืม
นั้นเองแต่ว่าอย่างบางทีพี่แทเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ลงในมุมครอบครัวเขาก็จะลงใน
อืม
way ของผลงานอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าอยากจะให้โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเนาะ
อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็เขาก็จะโฟกัสเรื่องลูก
อืม อ่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกเริ่
า
โอ้
มโตแล้วเขาจะตอนนี้ด้วยความที่เห่อร้านสักก็จะเป็นลูกคนที่สอง
อ่า
ช่วงนี้ก็จะไปกินไปหลับไปนอนอยู่ที่ร้านสักก็จะ
อืม
feel นั้นนะคะ
อ่า
เออตอนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะในครอบครัวพี่
ก็ที่จริงไม่ค่ะช่วยๆกันดูอย่างเนี้ยวันนี้เบลทำงานพ่อก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็ดูใช่ก็ดูสตูดิโอไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปด้วย
เออ อ๋อสลับกันเลี้ยงเลย
อ่า
เออ
บางทีก็บอกว่าเออเนี่ยฝากซื้อนมเข้าบ้านด้วยนะ
ก็
เออเออ
อ่า
<laughs> จะเห็นแทค ภรัณยูไปเดินซื้อนมอยู่ตาม shelf ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ต้องตกใจนะ
เออเออ
ก็เรียกว่าถ้าคนเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้ก็คืออ่ะเข้าใจให้ถูกเนาะพี่เบลว่า
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
แบบเอ้ยจริงๆเป็นครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้ามีอะไรไม่เคลียร์ถามพี่แท็กได้แต่
อ
เออ
สุดท้ายเบลก็ว่าก็เท่าเดิมอะค่ะ
ืม
ไม่เคลียร์อยู่ดีเออจริงๆแสดงว่าเราสองคนคือไม่ได้แบบบังคับว่าใครจะต้องเป็นทางเช้าหน้าจริงๆใช่ไหมคะก็คือเหมือนต่างคนต่างผลัดกันช่วย
ก็ เออ เออ
ไม่เพราะว่าเบลแค่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยคือด้วย
กัน
S Park Hotel ตรงเนี้ยเบลก็ดูแลอยู่
อืม อืม
แล้วบางที
อ๋อ
ก็เบลก็จะบอกพี่แท็กเลยเฮ้ยวันนี้มีประชุมแต่9 โมงยันค่ำเลยนะ
เออ
เอองั้นปาดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืม อ
เออ
ก็จะรู้ว่าเออทุกวันนี้เขาก็ต้องเอ้ยวันนี้เขาต้องอยู่บ้านดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อ่าก็เนี่ยอ่ะ
อืมอืมอย่างอืม
อ่า
อย่างความหวานนี่เราเติมให้กันยังไงบ้างคะพี่
อ่า
ที่จริงเป็นคนไม่หวาน
ทั้งคู่เลย
ใช่แล้วพี่แท็กก็ไม่หวานแล้วอย่างวันนั้นที่เปิดร้านคร่าวๆอะนะคะก็
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
มีพวกเพื่อนๆส่งดอกไม้มาอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ส่งดอกไม้มาเสร็จปุ๊บ
ไป
เราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเนี่ยดอกไม้ช่อโตจังเลยอะพี่แท็ก
เออ
อ่า
ก็บอกอืมไม่ต้องอยากได้หรอกเดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้แล้วกัน
โอ้
เออ
เนี่ย
ไม่ต้องลงไม้เอากระเป๋าแทน
ก็เลยแบบ อืมใช่ประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าเขาก็มีมุมที่แบบว่า
อืม
take care เราเรื่องจิตใจเรื่องอะไรก็เป็นปกติ
ใช่ก็เป็นปกติก็ดีอะก็เป็นตั้งแต่มีลูกก็คือ soft ลงเยอะแต่ก่อนเหมือนจะเป็นผู้ชายอะเนาะโฟกัสแต่ตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้พอแบบ
เออ เฟี้ยวๆหน่อย เออ
พอมีลูกอะไรเงี้ยก็จะแบบเริ่มโฟกัสที่ลูกเริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
คะแนนความเป็นสามีนี่100คะแนนนี่ให้กี่คะแนนดีครับพี่เบล
อื อ่ะ150แล้วกัน
อ่
เกินเหรอ
ได้อยู่
าโอ
เหรอ้แต่ว่า
เพราะว่า
perfect เลย
ได้อยู่แบบ
ถามว่าทุกวันนี้ก็ช่วยได้เกือบทุกอย่างยกเว้นล้างก้นลูก
อ่า
อ๋อ
ถ้าเรื่องล้างก้นเนี่ยไม่เอา
เออ
ต้องเป็นแม่ทำเนาะ
เพราะว่าแม่ทำเขาเป็น
เขากลัวเหรอครับหรือว่า
คนถือมากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
ถ้าบอกลูกอึปุ๊บเนี่ยพี่แท็กวิ่งหนีแล้วนะ
อืมอืม
ทำไมอะป๊าป๊ากลับมาดูลูกอึก่อนอะไรเงี้ยบอกไม่เอาไม่เอารับไม่ได้รับไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า แล้วถ้าฉี่ถ้าฉี่
เออ
ใช่
พอได้ไหมพี่เบลถ้าฉี่เอาฉี่ได้ยกเว้นอึอย่างเดียว
ได้ได้ค่ะใช่ใช่แต่ก็มีแบบ
อืม
อ๋อ
คุณพ่อก็ช่วยลูกอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็มี
เออ happy อย่างนี้นี่จะมีแผนคนต่อไปยังไงบ้าง
อ่า
อือ
ฮะ
ไม่ <laughs> ใส่
หือ <laughs> พักก่อนค่ะพักก่อน
พักแล้วเหรอ
อ่า
เออกลัวเราตัวเราเองเรากลัวเรื่องรูปร่างความสวยเลยด้วยไหมหรือยังไง่
คือด้วยความที ช่วงให้นมอะค่ะเบลค่อนข้าง
อืม
pressure เพราะว่าเป็นคนนมน้อย
อืม อ
อืม
นมืน้อยเราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมทุก3
ม เออ
ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างเครียดว่าแบบ
อืม
เออทำไมถึงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออก็คนเดียวจอดเลย
ใช่ก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่
เออ
<laughs> แล้ว
า
เอา
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณพ่อด้วย
โอเค
อ่าโอเค
เป็นคุณโอเคขอบคุณ
อ่ะโอเค
โอเคไหม
โอเค อ่ะโอเคคุณอะไรวะ